สวัสดีค่ะทุกคน โรซาพาเข้าสวนวันนี้ เราพามาชม ฝรั่งทำงานจ้า ดูฝรั่งของเราขยันทำแปลงผักไว้ให้เราเยอะเลย ตื่นเช้ามาทานอาหารเช้าเสร็จเข้าสวน นี่ก็เป็นแปลงผักที่เขาเตรียมไว้ให้เราสำหรับปลูกผักไทยนะคะ ฝั่งทางนี้แล้วเราก็จะอ้อมมาให้ดู ตรงนี้เราก็จะทำไว้สำหรับผักที่จะเป็นผักที่เลื้อยเนาะ เขาก็จะทำตะข่ายขึ้นมาแบบนี้ให้ผักเลื้อยขึ้นมาสองฟากฝั่ง ก็จะขึ้นไป แล้วก็จะมีเชือกออกไปข้างนอก ตรงนี้ก็จะขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะออกไปข้างนอก ไปหาต้นเชอร์รี่ของเราตรงโน้นค่ะ แล้วก็จะพามองมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเหมือนกัน ก็เหลืออันนี้เอาผ้ายางออก แล้วเราก็จะเขาเรียกอะไร พรวนดินขึ้นมาแค่นั้นเอง ส่วนผักเก่าของเราก็ยังไม่เอาออก เพราะว่าต้องเก็บกินไปเรื่อยๆให้เสร็จ ไม่งั้นก็เอาไปพร้อมกันก็ทิ้ง นี่ก็มานั่งเฝ้าแม่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมในโรงเรือนอันนี้ที่เราหว่านผักไว้ มีผักสลัด มีอะไรทุกอย่าง เราก็จะพามาชมว่าผักของเราก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ผักของเรา 2 อาทิตย์ที่แล้วเราก็เอาผักชีมาหว่านแซมๆกันนะคะ พอฝั่งทางโน้นผักชีเราก็เริ่มแก่แล้วนะคะ เราก็เอามาหว่านแซมๆกับผักหอม หรือว่าต้นหอมนะคะ เขาก็ขึ้นมาแบบสวยงามเลยค่ะ ต้นสมบูรณ์มากค่ะ นี่ก็ต้นหอมของเรา มันจะเป็นหอมของอิตาลีนะคะ เขาเรียกอะไรหอมหัวแดง แต่ว่าจะเป็นหอมหัวแดงพันธุ์ของอิตาลีนะคะ ส่วนสลัดของเรานี่ค่ะกำลังงามน่ากินเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว ผักชีเราก็หว่านไปแซมไปค่ะ ไม่ให้มีพื้นที่ว่างนะคะ นี่ก็จะเป็นสลัดอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าเราชอบอันไหน เราชอบอันโน้นค่ะ อันโน้นก็อร่อยกรอบดีนะคะ ปลูกมีอยู่ 4-5 สายพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็อร่อย ก็จะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆค่ะกำลังงามเลยค่ะ อันนี้ก็กำลังห่อนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ เขากำลังห่อนะคะ อุ้ยเดินไปเดินมาแป๊บเดียว 3 นาทีแล้วค่ะทุกคน เนี่ยผักสวยๆ เรายังไม่พาไปดูฝั่งนู้นเลยค่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วจะพาไปชมฝั่งโน้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เป็นเพื่อนกันช่วยๆกันนะคะทำงานส่งเจ้านายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ